สวัสดีครับ ผมเอง ผมเชื่อว่าคุณกำลังรอเกมที่อยากเล่นในช่วงปีนี้หรือปีหน้ากันอยู่ ใช่ ผมก็เหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ พี เอส ห้า เลย สงสัยต้องเข้ามหาลัยก่อนมั้ง สำหรับพอดแคสต์คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Metal Gear Solid Delta Snake Eater เกมรีเมคจากภาคที่ดีที่สุดของซีรีส์ Metal Gear ครั้งแรกที่มีข่าวเรื่องของ Metal Gear Solid สาม ที่จะมีการรีเมคมาจนถึงทุกวันนี้ ความเกลียดชังที่มีต่อโคนามิก็มาทันที บอกว่าลงปาจิงโกะ หรือไม่ก็ขู่ไม่ซื้อเพราะว่าไม่มีโคจิมะ ขอพูดถึงเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของปาจิงโกะ ผมรู้ว่าโคนามิเคยทำอะไร แต่คุณรู้ไหมว่า Metal Gear กับ Silent Hill ไม่ใช่เกมแรกที่ทำเป็นปาจิงโกะนะ เกมแรกที่โคนามิทำเป็นปาจิงโกะก็คือ Rumble Roses ในปี สองพันหก แล้วต่อมาด้วย Beat Mania ในปี สองพันแปด ที่ไม่เข้าใจว่ามันเข้ากันได้ยังไง และถ้าถามว่าทำไมโคนามิถึงเน้นทำปาจิงโกะขนาดนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่ามันน่ะทำรายได้มากกว่าเกมที่วันเองครับ ต้องเข้าใจนะว่าปาจิงโกะนั่นน่ะทำรายได้ให้กับญี่ปุ่นมากขนาดไหน แค่ในปี สองพันสิบเจ็ด แค่ปีเดียว ร้านปาจิงโกะที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ก็ทำรายได้อยู่ที่ สองแสนเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเยน หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์ แล้วในตอนนั้นเกมมือถือก็เป็นที่นิยมมากด้วย ลองดู Genshin Impact ดูสิ ว่าปีแรกอะทำรายได้ไปเท่าไหร่ อย่างที่สองก็คือการยึดติดกับโคจิมะ ไม่มีโคจิมะไม่ใช่ Metal Gear อันนี้ผมก็รู้ว่า Metal Gear Survive อะมันเป็นยังไง แต่ความจริงก็คือ Metal Gear Solid Delta เนี่ย โคนามิไม่ได้ทำเอง แต่ได้จ้างทีมอื่นทำ ทีมที่ทำเกมนี้ก็คือ Virtuos Game ทีมจากเซี่ยงไฮ้ที่ทำหน้าที่ port เกมต่างๆ อย่างเช่น The Outer World Dark Souls Remaster BioShock Collection เอ็กซ์ คอม สอง และ Nier Automata บนเครื่อง Nintendo Switch Horizon Zero Dawn บน พี ซี Batman Return to Arkham บน พี เอส สี่ และ Xbox One แล้วโคนามิยังยืนยันว่าบทสนทนาในเกมนั้นจะไม่มีการทำใหม่ ก็สบายใจได้ แต่หน้า Snake แบบนี้ผมว่า Kiefer Sutherland น่าจะเหมาะกว่านะ เดวิดเฮเทอร์นี่ดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
Kept you waiting, huh?
Kept you waiting, huh?
แล้วเรื่องโคจิมะนี่ผมว่าคิดว่ามันเกินไปหน่อย ขู่ว่าจะไม่ซื้อถ้าไม่มีโคจิมะมาเกี่ยว โคจิมะเขาคงไม่กลับไปที่โคนามิอีกแล้วล่ะ ดูจากตอนนี้ก็มีงานเยอะพอสมควรเลย ทั้ง Death Stranding สอง เกมคลาวด์บน Xbox และสารคดีชีวิต ไม่แน่ Metal Gear ที่ไม่มีโคจิมะอาจจะดีเท่ากับ Resident Evil ที่ไม่มีชินจิ มิคามิก็ได้ มั้งนะ ก็นั่นแหละครับ คือทั้งหมดของการพูดถึงประเด็นของ Metal Gear Solid Delta นอกจากนี้ก็ยังมี Metal Gear Solid Master Collection ด้วย แต่ตอนนี้ยังเปิดตัวแค่ Volume หนึ่งอยู่ นอกจาก Metal Gear ที่ออกมาแล้ว Silent Hill ที่มาก่อนหน้านั้นน่ะก็นับด้วยเหมือนกัน ทั้งภาค สอง Remake ภาค F ภาค Tower four Ascension ที่เป็นสื่อ Interactive และหนังใหม่ในชื่อ Return to Silent Hill แล้วถึงคุณจะด่าโคนามิจนพ่อแม่ตายมาเป็นสิบชาติแล้ว แต่บริษัทก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เพราะอย่าลืมว่าบริษัทเอกชนน่ะไม่ได้ทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่ง ซึ่งโคนามิก็มีทั้งยูกิโอ เปส อาร์เคด ปาจิงโกะ จนถึงอสังหาริมทรัพย์ นั่นแสดงให้เห็นว่าโคนามิกำลังเข้าสู่สถานะที่ดีขึ้น
แล้วยูมะโยซุเมะอะ
ขอไม่พูดได้ไหม สุดท้ายครับ สุดท้ายจริงๆแล้ว เขาบอกล่วงหน้าก่อนว่าการที่คุณไม่ชอบค่ายเกมใดค่ายเกมหนึ่งอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถโหลดเกมของค่ายนั้นแบบเถื่อนได้นะ ถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็ทำแบบที่ อี เอ พูดไว้กับ Battlefield ห้า สิ ว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ จบ
Resident Evil สี่ Remake อัดจบแล้ว
เย่